18:29 น.ครับ ขบวนรถด่วนพิเศษดีเซลรางขบวนที่ 40 สุราษฎร์ธานี สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ เบี่ยงเข้าสู่ทางหลีกนะครับของสถานีบ่อตะคร้อครับ กำลังจะมีการ หลีกกันเกิดขึ้นครับ โดยจะหลีกระหว่างขบวน 40 กับขบวน 169 นะครับ และขบวน 40 ก็จะเข้ามารอก่อนนะครับณทางหลีกของสถานีบ่อตะคร้อครับ Special Express Rail Car Number 40 from สุราษฎร์ธานี to กรุงเทพอภิวัฒน์ Central Terminal มาแล้วนะครับ ดีเซลรางคันนำเป็นแดวูหมายเลข 2525 นะครับ ครับตอนนี้เข้าจอดรอแล้วนะครับ เวลา 18:38 น.ครับขบวนรถเร็วที่ 169 สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ ปลายทางยะลา Rapid Train Number 169 from กรุงเทพอภิวัฒน์ Central Terminal to ยะลา ครับกำลังจะเข้าสถานีบ่อตะคร้อครับ รถจักรของขบวนเป็นฮิตาชิหมายเลข 4503 นะครับ อ๋อมีไฟหวอด้วยนะครับ <laughs> เปิดหวอวิ่งไปนะครับ ไม่ธรรมดาจริงๆ ขบวน 40 ได้รับห่วงทางสะดวกแล้วนะครับ แล้วก็ออกจากสถานีบ่อตะคร้อนะครับ ตามไปนะครับ เป็นลำดับต่อไป ก็ขณะนี้เวลา 18:40 น.นะครับ ขบวน 40 ออกไปเป็นที่เรียบร้อยครับ